ทั้งอาจารย์และพี่นุ๊กอะค่ะจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ ทุกคนต้องรอแล้วก็รอชมและติดตามนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปภาพนี้นะคะ เราก็จะมาบอกท่านก่อนว่าทำไมคืนนี้อาจารย์ถึงจัดการเซอร์ไพรส์หรือมีการแสดงที่ พิเศษเหมือนฉับพลันทุกอย่างเลยนะคะ ฉะนั้นก็จะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีทั้งหมด3วัดถูกไหมคะ และทุกคน เอาสิ่งที่เจ้าโอพยายามเน้นย้ำตั้งแต่เช้าจนถึงเมื่อกี้มาไหมคะ ปัจจัยเอามาไหมคะ เอามาเนาะไม่มีใครลืมเงินล้านไว้บนห้องใช่ไหมคะอ๋ออาม่าจะไปขึ้นไปเอาเหรอคะ <laughs> นะคะ เพราะว่าอะไรไหมคะ เรามีทั้งหมด3วัดเนาะพรุ่งนี้จริงๆอ่ะมันมีแค่2แต่ว่าอาจารย์เขามีเพิ่มขึ้นมาฉับพลันอีก1วัดเห็นไหมคะ เป็นความโชคดีของทริปลี้ลับ19เนาะแล้วก็ได้ทั้งหมด9วัดรู้สึกดีไหมคะดีเนาะฉะนั้นเดี๋ยวอะค่ะเราจะมีการแสดงอะทั้งหมด4ชุดฉะนั้นทุกคนจะงงว่าพี่โอจะโอแล้วจะเอาปัจจัยใส่ตอนไหนไม่ต้องกลัวเลยค่ะเดี๋ยวปัจจัยมันจะวิ่งไปหาทุก ไปถึงโต๊ะเลยค่ะนะคะไปเก็บโกยเงินที่คุณอยากจะทำบุญนะคะเพราะรู้ว่าทุกคนอยากทำบุญมากถูกไหมคะฉะนั้นการแสดงวันนี้เราจะมีให้ท่านชมถึง4ชุดนะคะชุดสุดท้ายจะเป็นชุดที่ทุกคนจะเดินไปหาท่านนะคะฉะนั้นถ้าท่านประทับใจใคร หนักๆเลยค่ะไม่ต้องยั้งนะคะเพราะทรัพย์ภายนอกแปรเปลี่ยนเป็นทรัพย์ภายในมันดีมากถูกไหมคะเนาะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้ก่อนที่เราจะไปการแสดงทุกคนอิ่มเอิบใจมีความสุขแล้วต้องมีอะไรอีกคะ อ๋อ มันต้องมีความรักนะคะความรักของคนเราในยุคปัจจุบันนี้ค่ะเราไม่ได้มีแค่ผู้ชายชอบผู้หญิงเราเริ่มมีรักที่หลากหลายจะเห็นได้ว่ายุคปัจจุบันก็จะมีความรักหญิงรักหญิงชายรักชายถูกไหมคะ ควีนรักควีนเห็นไหมมีทุกอย่างเลยมันไม่มีอะไรเป็นขีดจำกัดแต่เราจะต้องมาดูในแต่ละชุดเพราะวันนี้เรามีความรักที่หลากหลายนี่แหละเป็นภาพมาสะท้อนให้เห็นนั้นทุกคนก็จะดูทั้งมีทั้งความสุขแล้วก็สอนทั้งแง่คิดเนาะฉะนั้นก็ให้เห็นว่าตั้งแต่รัก3คนเป็นไง ทุกคนอาจจะรู้เฮ้ยรัก3คนเป็นไงอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะได้ดูหรือแม้กระทั่งอ้าวรักที่เราไม่ต้องการทั้งที่ทุกคนอยากต้องการแต่มีบางอย่างที่รักเราก็ไม่ต้องการก็ได้หรือเราไม่มีสุขก็ได้หรือจะมีสุขก็ได้เห็นไหมคะและอีกภาพหนึ่งก็เป็น รักที่มาจากเพื่อนสนิทคบมาถึง20ปี เนาะแต่ก็เกิด ความอะไรคะความมีความรักความรักเข้าไปทำร้ายตัวเองทำให้เกิดสุภาษิตที่เขาบอกว่าความรัก บังตาเราเนอะ ถูกไหมคะฉะนั้นบางคนก็จะบอกว่าไม่ฉันน่าจะเอาอีตาคนนี้แหละทั้งที่ก็รู้ว่าเขาก็มีเจ้าของแล้วเนาะก็ยังอยากจะไปเอาเขาอีกเห็นไหมคะเพราะความรักอ่ะมันบังตาเนาะแล้วก็ไม่ได้นึกถึงศีลธรรมอีกฉะนั้นเราต้องมาดูลองชมชุดนี้ก่อนนะคะเขาเรียกว่าเพื่อนรักหักเหี่ยวโหดค่ะทะลุถึงหัวใจนะคะเชิญชมเลยค่ะ
วันเนี้ย เราอะ มาเดินห้างมาช้อปปิ้งมากับผัวค่ะ คือผัวรวยอะค่ะ รวยมาก ก็อยากจะชวนผัวมาซื้อเพชรซื้อทองซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบำเรอบำรุงตัวเองนะคะแบบว่ากิเลสอะค่ะชอบมากผัวรวยนะคะเอ๊ะอ้าว
อ้าว
อุ้ยตัวเองว่ายังไง
เจอบังเอิญมากเลยนะเนี่ย
ตายเราไม่เจอมาตั้ง20 ปีแล้วอะ
ใช่ตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยเนาะ
ใช่ตัวเองตอนนี้เขาไปเมืองนอกมาเขาก็รวยมากเขาก็ทำธุรกิจเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้กลับมา ก็อยากกลับมาที่บ้านเกิดบ้าง
อ๋อเหรอ
โอ้ก็เลยมาเจอหูดีใจจังเลยอะเฮ้ย
ดีใจมากเลยนะคะวันนี้
20 ปีแล้วนะที่เราไม่ได้เจอกันเลยอะ
ใช่ใช่
โอ้ตายแล้ว เอ๊ะตัวเองทำงานอะไรคะตอนนี้
ตอนเนี้ยเหรอเราอะสบายนั่งนั่งนอนนอนนั่งเขี่ยโทรศัพท์เล่นไลน์เล่นเฟซบุ๊ก
อุ้ย มันไม่มีงานทำแต่ว่าชีวิตสบาย
มันมีเงินไหลเข้ามาเองอะค่ะโดยไม่ต้องทำอะไรอะค่ะ
สุพวกเงินไหลมาส่วนมากแบบมีผัวเลี้ยงหรือเปล่านะเอ๊ะ แต่ว่าของเราอะนะเขาก็ไม่อยากจะพูดเลยแบบคือรวยอะค่ะผัวก็รวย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 จนแบบว่า เบื่อเบื่อวันนี้ก็ ชวนผัวมาช้อปปิ้ง เอ๊ะแล้วมันเดินไปไหนก็ไม่รู้ ที่รักค่ะที่รักที่รักอ๋อตายแล้วเจอแล้ว อ๋ออยู่ตรงนู้นแน่นี่เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนะ
อืม
ผัวรวยอะค่ะ
ก็อยากเห็นอยู่นะ
จ๋า มาแล้วจ้า
มาเร็ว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 
มาแล้ว
เร็วนะ เอ้ยที่รักนี่ อยากจะแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนน่ะ
เพื่อนสนิทเลยด้วย
เพื่อนสนิทมากๆ20 ปีแล้ว
เอ้า
สวัสดีนะคะ
เอาแกรู้จักเขาเหรอคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่มีของมาฝากที่รักด้วย
อะไรอ่ะ
เป็นกำไลเพชรจ้า
เห็นไหมผัวรวย
อยากจะอ้วก
เนี่ยไหมเนี่ยบัว ทองเต็มเพชรเต็มไปหมดเลยเนี่ยแหละก็อยากไปเที่ยวเมืองนอกอะไปฝรั่งเศส เราก็อยากจะไปเออ เราไปลอนดอนแล้วเราก็อยากจะไปเยอรมนีเราเอาแคนาดาเขาว่าสวยมากเลยก็อยากไปนะคะ พาหนูไปได้ไหมอ่ะ
ได้เลยน้องอยากไปไหนพี่พาไปได้หมดเลยจ้ะ
เอออุ้ยดีจังเลยไปไปเออเราไปช้อปปิ้งต่อนะไปไปตัวเองเราไปก่อนเลยนะ
ที่จะกลับ
เธอ หรือเธอบ่ฮู้จัก ว่าเขาคือคนฮัก ของเฮา มาแต่โดน เธอ คือจังหน้าด้านหน้าทน แหกแชท แหกคอ ขอเบิ่งอีหยังกันตบมือข้างเดียวสิดังดี ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าฉันเล่นเขาปฏิเสธไป ก็จบส่ำนั้น แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสดอยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวัน แล้วเธอสิให้ฉัน เฮ็ดจั่งใด แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจั่งใด กับหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยทนอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก อยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อิหยังทั้งนั้น ตบมือข้างเดียวสิดังดี ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าฉันเล่นเขาปฏิเสธไป ก็จบส่ำนั้น แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสดอยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวัน แล้วเธอสิให้ฉัน เฮ็ดจั่งใด แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ก็คนมันรักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก สิทธิ์ของสาเคยทนอยู่บ่ และอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทาง ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหักสิทธิ์ของสาเคยทนอยู่บ่ และอายใจบ่ อยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทางนั้น แต่ฉันบ่ได้หัก แต่ฉันสิหัก ยใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามาข้องแวะกันเลย ฉันหวังว่าคงเข้าใจ เพราะมันคือสิทธิ์ของฉันที่จะเรียกร้องขอให้เธอจงไปไกลๆไม่ต้องมาเจอ อย่ามาใกล้เขา ได้ไหม เสียใจ คนอย่างฉันก็มีหัวใจ ก็เจ็บก็ทนได้เหมือนกับเธอ ฉันหวังว่าคงเข้าใจ ถ้าเธอจะมาเรียกร้องให้เข้าใจเธอ แล้วฉันล่ะจะเป็นยังไงเมื่อไม่มีใคร เธอจะเจ็บแทนฉันไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เมื่อตอนที่หัวใจเธอเจอแย่งไป ฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา ไม่เธอกับฉันต้องมีสักคนเป็นคนไป อยู่ที่ว่าใครจะทนไม่ไหว ฉันเองก็คงทนไม่ไหว ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เมื่อโดนกรีดหัวใจเธอเธอแยกไป เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ ฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตาย เธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุดบอกให้หยุด